วันนี้เรามาดูที่พักอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ พามาดูตัวอย่างนะคะ เริ่มแรกอันนี้อาคารใหม่นะคะ อันนี้อาคารเก่า เริ่มแรกเขาน่าจะสร้างประมาณ 6-7 ห้องนะคะ อันนี้เคาน์เตอร์รับลูกค้านะคะ แล้วก็เดินถัดไปก็จะเป็นห้องพักนะคะ จะเห็นได้ว่านี่อาคารเก่าสร้างได้ประมาณ 5 ปีแล้วเนาะ จากเริ่มแรกก็ทำจากเล็กๆก่อน เท่าที่เราพอทำไหวนะคะ ก็น่าจะเริ่ม 5 ห้อง 6 ห้อง อันนี้เขาน่าจะเริ่มครั้งแรกน่าจะ 9 ห้องนะ ถ้าดูจากนับอาคารเก่า อันนี้มีหลังนี้มี 2 ห้องนะคะ หน้ากว้างอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ส่วนนกนี่นกจะพักอาคารใหม่เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องเหมือนห้องแฝดอะค่ะ หลังนี้จะมีทั้งหมด 3 ห้องนะคะ มองไกลๆส่วนกลางก็จะเป็นสนามหญ้า แล้วก็นี่ครัวนะคะ เขาก็สามารถให้ใช้ครัวได้
รับ
นี่น่าจะเจ้าของเนาะ
รับเหมือนแล้วค่ะ
เห็นไหม เขาก็ทำงานประจำนะคะ ก็ตอนเย็นก็มาดูความเรียบร้อยของรีสอร์ทได้ ติดกระทุ่งนาค่ะ อากาศก็จะโล่งๆนะคะ ติดทุ่งนาทั้ง 3 ด้าน แล้วก็มองไกลๆก็จะเป็นวิวภูเขาเนาะ เขาสามารถให้ใช้ครัวได้นะคะ อันนี้ห้องที่นกพักนะคะ เป็นอาคารใหม่ เขาสร้างเพิ่มอีก 4 ห้องหรือ 5 ห้องนะคะ ห้องนี้ห้องละ 700 เนาะ ก็หน้ากว้างประมาณ 6 เมตรนะ ลึกประมาณสัก 4 เมตรครึ่งนะคะ ระเบียงหน้าประมาณเมตรหนึ่งเนาะ มีตู้เสื้อผ้าให้ประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็ลงอยู่ข้างนอกมีระเบียงกว้างประมาณสัก 2 เมตรนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะติดทุ่งนาเลยเนาะ อันนี้เป็นหลังละ 1 ห้องเนาะ ไม่ได้เป็นห้องคู่แบบเมื่อกี้นะคะ ก็ถ้าเป็นผู้หญิงพักก็จะดูน่ากลัวนิดหนึ่งเพราะไม่มีรั้ว